ล่าสุดน้องเบสคำสิงห์หลังจากโสดและสวยแซ่บมาก ลงไอจีคู่กับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ทำเอา FC โฟกัสผิดจุดกันเลยทีเดียวละค่ะ นิวโพสต์น้องเบสคำสิงห์ล่าสุดทำเอาไอจีร้อนระอุกับความแซ่บของน้องเบสกันเลยทีเดียวค่ะ กับแคปชั่น ก่อนนอนทำอะไรกันคะ ก่อนจะมาเฉลยว่า มาร์กหน้าหรือเปล่า แน่ใครคิดไกล และอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่บอกว่าขอแอบหลุดโฟกัสไปที่ผ้าปูที่นอนเซ็ตใหม่ดูสะอาด ดูแพง ดูน่าจะนอนหลับสบายฝันดีมากค่ะ
ตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม
สามารถอุดหนุนน้องเบสได้ตามนี้เลยนะคะ และฝากกดติดตามกด Subscribe กดกริ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดปากโป้งนะคะ ซึ่งช่วงนี้ช่องปากโป้งจะไม่มีโฆษณาคั่น ชมกันแบบจุใจเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ